วิธีล้างประวัติการค้นหาใน Facebook แบบอัตโนมัติ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการล้างประวัติการค้นหาใน Facebook แบบอัตโนมัติมาฝากกันค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้งาน Facebook หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าเรานะคะ สามารถล้างประวัติการค้นหาใน Facebook แบบอัตโนมัติได้ค่ะ เพราะอย่างที่รู้กันนะคะว่าบน Facebook ค่ะ จะทำการเก็บประวัติการค้นหาของเราไว้ทุกครั้งนะคะ ในเวลาที่เราทำการกดค้นหาในแอป Facebook นั่นเองค่ะ จึงทำให้ผู้ที่ใช้งาน Facebook บางคนนะคะ ต้องการที่อยากจะล้างประวัติการค้นหาใน Facebook ออก เพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะสามารถตั้งระยะเวลาในการจัดเก็บการค้นหาในแอป Facebook ได้ค่ะ เช่นหากเรานะคะเลือก 3 วันค่ะ เมื่อถึงวันที่กำหนดระยะเวลาที่เราเลือกไว้แล้วนะคะ Facebook ค่ะก็จะทำการล้างประวัติการค้นหาให้อัตโนมัติทันทีค่ะ แล้ววิธีการล้างประวัติการค้นหาใน Facebook นะคะ แบบอัตโนมัติก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Facebook ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะที่เมนูค่ะ และเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ แตะที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราแตะที่ Meta ค่ะ และเลือกข้อมูลและสิทธิการอนุญาตของคุณค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราแตะที่ประวัติการค้นหาค่ะ เลือกเก็บการค้นหาเป็นเวลาค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราค่ะ เลือกระยะวันที่ต้องการลบการค้นหาอัตโนมัติได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดยืนยันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถล้างประวัติการค้นหาใน Facebook นะคะ แบบอัตโนมัติได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ